จิตมีกี่ดวง คำตอบที่ถูกต้อง คือมีทีละดวง ในอภิธรรมมีนับไม่ถ้วน นั่นชนิดของจิต ชวนอ่านวันละครั้ง หนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต วันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่แล้ว ชวนมา อยู่ในเนื้อหาบทที่สอง นี่แหละ ครั้งนี้ก็ยังอยู่ในบทที่สอง ไปตามเดิม จาก บทสำคัญสี่บท บทหนึ่งความจริงแท้ บทสองความจริงเทียม บทสามความหลุดพ้น บทสี่หนทางธรรม บทที่สองนี้เป็นความจริงเทียม แต่ต้อง ทำความเข้าใจให้ตรงกันเอาไว้ก่อนว่า ถึงมันจะเทียม คือมันไม่แท้ แต่มันก็ไม่เท็จ คือเทียมนั่นแหละ แต่ก็จริง คือไม่ใช่เท็จ มันจริงชนิดหนึ่ง ท่านเรียกว่าจริงตามสมมติ จริงตาม โลกบัญญัติ จริงตามเหตุปัจจัย จริงตามเงื่อนไข มันไม่ใช่ความเท็จ คือไม่ได้หมายความว่า มัน หาแก่นสารอะไรไม่ได้ เอาละถ้ามองจากมุมปรมัตถ์ มันก็ ไม่มีแก่นสารอยู่แล้ว แต่ในมุมสมมติ ในบางแง่บางมุม มันกลับสำคัญจำเป็นเร่งด่วนจะยิ่งกว่า ความจริงแท้โดยปรมัตถ์เสียอีก ดังนั้นก็ต้อง ตกลงกันหรือทำความเข้าใจให้ตรงกันเอาไว้ก่อนว่า ความจริงเทียม นี้ แม้มันจะไม่มีอยู่จริง ในชั้นปรมัตถสัจธรรมหรือตามธรรมชาติแท้ แต่มันก็มีอยู่จริงตามโลกบัญญัติ ตามคำสมมติตามเหตุปัจจัยตามเงื่อนไข ที่ในบางแง่บางมุมนั้นมันสำคัญสำหรับ สรรพสัตว์ ยิ่งกว่าความจริงตามปรมัตถ์เสียอีก นี่เมื่อเข้าใจเอาไว้ตรงกันอย่างนี้ ทีนี้เราก็ จะได้มาคุยกัน อย่าง รู้เรื่อง <laughs> คือไม่ คุยกันไป คนละทิศละทาง อย่างทำความเข้าใจหรือรู้เรื่องกันไม่ได้ แต่ถ้าเราจับหลักได้แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะให้เข้าใจไม่ได้หรือ ทำให้คุยกันไม่รู้เรื่อง คลิปก่อนได้ พูดเอาไว้ว่าความคิดเกิดก่อนคนคิด เมื่อจิตเห็นจิตคนคิดก็หายไป เหลือไว้ให้เห็นแค่ความคิด นี่พอเราเข้าใจ ได้อย่างลึกซึ้ง เห็นอยู่ว่า ความจริงของชีวิตนี้มันมีทั้งจริงแท้จริงเทียม แม้ในชั้นจริงเทียมนี้เราก็ จะเห็นชัดเจนได้ โดยการที่เรามองเห็นอยู่ว่า ความจริงเทียมน่ะมันเป็นส่วนของความคิด จิตที่มัน รู้สึกนึกคิดขึ้นมา แล้วมันก็สมมติบัญญัติ เป็น อะไรไปต่างๆนานาขึ้นมา เช่นสมมติว่ามันมีคน มีตัวมีตนมีคนมีสัตว์มีกูมีมันฉันเธอมึงมันฉันเธออย่างเนี้ย มันก็คือการสมมติบัญญัติขึ้นมา มัน จะเห็นว่ามีอยู่จริงแล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะหลงว่ามันมีอยู่จริงๆไปตาม จิตที่มันคิดนึกไปเพราะว่าจิตมันยังไม่เห็นจิตจิตยังไม่ทันความคิดจิตยังเข้าไม่ถึงธรรมชาติ แต่พอจิตเห็นจิตจิตทันความคิดจิตเข้าถึงธรรมชาติมันก็เห็นอยู่ว่า อ้าว ตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอนี่ มันเป็นสิ่งที่ จิตคิดนึก ตามความรู้สึก สัญชาตญาณวิชาตัณหาอุปาทานมันปรุงแต่งขึ้นมานี่นะ คือโดยปรมัตถสัจธรรมแท้มันไม่ได้มีอยู่จริง แบบนี้แหละที่เรียกว่า พอจิตเห็นจิตความคิดก็หายไป เหลือไว้เห็นแต่ความคิด คือตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอนี้มันก็เป็นความคิดชนิดหนึ่ง มันเป็นสังขารจิตเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาก็ในขันธ์ห้านั่นแหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง ตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอก็เป็นสังขาร ในขันธ์ห้านั่นแหละ ทีนี้มาคลิปนี้ ก็ เอา คำถามที่ พบคำตอบ อยู่บนสื่อโซเชียล มากมายส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะ ตอบแล้วทำให้ พากันหลงไปใหญ่ เพราะคำตอบนั้น เหมือนกับว่าผู้ตอบยัง เข้าใจไม่ชัดเจนในเรื่องสภาวธรรม เช่นพอ ถูกถามว่าจิตมีกี่ดวง บ้างก็ตอบว่ามีดวงเดียว โดยก็มีพระบาลีมาอ้าง อยู่นั่นแหละ แต่ทีนี้ก็เพราะความที่ไม่เข้าใจว่าพระบาลีตรงนั้นท่าน มีความประสงค์อย่างไร คือพูดไปก็ตอบว่าดวงเดียวมันก็ถูก แต่มันถูกบางแง่ แล้วมันผ่านทำให้เข้าใจผิดไปอีกหลายมุม หรือแม้แต่ตอบว่าจิตมีหลายดวงก็ได้อีกเหมือนกัน เพราะในอภิธรรมก็แยก จิตออกไป ร้อยยี่สิบเอ็ดดวง และถ้าแยกย่อย แบบ ทุก แง่ทุกมุมไปอีก จิตก็อาจจะ ขยายไปได้อีกจนนับไม่ถ้วน อย่างนี้มันก็ เลยพูดว่าถ้าจะตอบว่าหลายดวงมันก็ได้เหมือนกัน แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าตอบว่าดวงเดียว มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เข้าใจผิดพลาดไปได้ เช่นถ้าไปเข้าใจว่า คนหรือสัตว์ที่เกิดมานี่มีจิตดวงเดียวตั้งแต่เกิดจนตาย แล้วพอหลังจากตายไปแล้วก็จิตดวงเดิมนี่แหละจะพาท่องเที่ยว ไปเกิดในภพภูมิใหม่ในสังสารวัฏ ต่างๆนานาเป็น นรกสวรรค์ กันไป อย่างนี้มันก็จะกลายเป็น มิจฉาทิฏฐิฝ่ายสัสสตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยงไป ในขณะเดียวกันถ้า ไปเห็นว่าจิต มีหลายดวง นั่นแหละแต่ว่าไปเข้าใจว่า จิตแต่ละดวงนั้น พอมันดับไปแล้วมันก็เป็นอันดับไปขาดสูญไป ไม่เป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงอื่นๆสืบเนื่องต่อไปอีก คือเห็นเป็น แต่ละดวงละดวงไปไม่มีเหตุปัจจัยต่อเนื่องกัน ถ้าแบบนี้ก็เป็น มิจฉาทิฏฐิ ฝ่ายขาดสูญ เป็นอุเฉททิฏฐิไปเสีย เนี่ยเพราะฉะนั้น จะตอบว่าดวงเดียว หรือตอบว่าหลายดวงมันก็ สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ได้ง่าย แม้มันจะถูก ในบางแง่บางมุมก็ตาม ในที่นี้ก็เลยขอเสนอคำตอบใหม่ เพื่อให้มันตรงกับ ปรมัตถสัจธรรมหรือความจริงแท้ ของชีวิต และ สรรพสัตว์มากที่สุด นั่นก็คือ มันมีทีละดวง <laughs> คือตามขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและวิญญาณอันที่ มีความหมายเดียวกันหรือเป็นไวยพจน์กันกับจิตนั่นนะ มันไม่ได้มีอยู่อย่างเที่ยงแท้ถาวร แต่มันเกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัย ตามกระบวนการ ในปฏิจจสมุปบาท ตามอำนาจ การสหกรณ์กันของขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ พอมันมาสหกรณ์คือมาทำงานร่วมกัน ภายใต้ กฎอิทัปปัจจยตา ตามกระแสปฏิจจสมุปบาท มันก็เกิดเป็นจิตขึ้นมาทีละดวงละดวง ในวันหนึ่งหนึ่งของคนของสัตว์แต่ละตัวละตนนั้น มันก็ เกิดดับได้ หลายร้อยหลายพันหรือแม้แต่หมื่นแสนจิต <laughs> คือถ้ามองในมุมนี้จะเห็นได้ว่า จิตที่มันเกิดทีละดวงละดวงเนี่ย มันต่อเนื่องกันไปจนนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจิตหลายดวงได้โดยที่มันต่อเนื่องกันไปนั่นเอง แต่ว่า ทุกขณะ ที่เกิดผัสสะเกิดเวทนามีสัญญามีสังขารขึ้นมานั้น จิตมันจะเกิดมาทีละดวง พอมาทำหน้าที่แล้วมันก็ดับไปคือไม่มีตัวตน นี่แหละมันถึง เอ่อเป็นอนัตตาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือหาตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ เพราะมันแค่ เกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัย ตั้งอยู่ตามเหตุปัจจัยแล้วแปรปรวนดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น เอ่อโดยที่มันก็เกิดมาตามที่มีจิตดวงก่อนเป็นปัจจัยให้มันเกิด แล้วพอมันเกิดมาแล้วพอมันจะดับ มันก็ทิ้งเหตุปัจจัยไว้สำหรับให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นตามมาอย่างนี้เสมอไป แบบนี้แหละจึงพูดได้ว่า มัน มีทีละดวง <laughs> คือมันดวงเดียวนั่นแหละแต่มันเป็นดวงเดียวที่มีทีละดวง โดยที่แต่ละดวงละดวงนั้นก็เป็นเหตุปัจจัยให้ดวงใหม่ สืบเนื่องกันมามันก็เลยเป็นสังสารวัฏ ไม่มีสิ้นสุด <laughs> ตั้งแต่ก่อนเราจะมาเกิดหรือหลังจากเราตายไปแล้ว อันนั้นแม้มันจะพ้นวิสัย ที่จิตปุถุชนอย่างเราเราจะตามไปรู้ไปเห็นได้ แต่เราก็สามารถที่จะ คาดเดาเอาได้ว่า เอาละถ้ามันมีเหตุปัจจัยกันมามันก็มาอย่างนี้แหละก่อนที่เราจะมาเกิดมันก็มีเหตุปัจจัยมาอย่างเนี้ยแล้วก็มาทำให้เราได้เกิด แล้วพอหลังจากที่เรา แตกหรือตายไป มันก็จะมีเหตุปัจจัยต่อเนื่องไป ถึงจิตดวงใหม่ๆถึงชีวิตใหม่ๆต่อไปอีก ตามเหตุปัจจัยของมันอย่างนั้นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนรูปแปรร่างไปอย่างไร <laughs> เปลี่ยนจากสสารไปเป็นพลังงานเปลี่ยนจากพลังงานกลับมาเป็นสสารอย่างไร อันนั้นมันเป็นเรื่องที่สุดวิสัยหรือมันไม่จำเป็นสำหรับ เราที่จะไปรู้อะไร หน้าที่ของเราก็คือรู้ตามความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่นี่ให้มันชัดเจนกันแล้วกัน ว่า มันไม่ใช่มีดวงเดียวตั้งแต่ ต้นจนอวสานถ้าแบบนั้นมันเป็นสัสสตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยงไป และในขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่ พอดวงนี้ดับไปแล้วมันจะขาดศูนย์ หมดสิ้นไปเพราะถ้าแบบนั้นมันก็จะเป็น อุเฉททิฏฐิตายแล้วสูญไปเสียซึ่งล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ ต้องเห็นว่ามันมีทีละดวง <laughs> ดังนั้นชีวิตของเรามันก็จึงเป็นเพียงแค่เรื่องของจิตที่มันสืบเนื่องกัน มาทีละ ดวงทีละดวงต่อเนื่องกันไป ตั้งแต่เกิดจนถึงตาย นับดวงได้ไม่ถ้วน <laughs> ถ้าถือเอาตามในอภิธรรม แต่ละดวงนั้นมันก็มีมากมายหลายชนิด จนนับไม่หวาดไม่ไหวอีกเหมือนกัน รวมแล้วก็เป็นชีวิตของเรานี่แหละแบ่งเป็นฝ่ายดีบ้างฝ่ายชั่วบ้างฝ่ายสุขบ้างฝ่ายทุกข์บ้าง คละเคล้าปะปนกันไป สรุปว่า จิตมีกี่ดวงตอบให้ถูกต้องที่สุดก็ต้องตอบว่า มีทีละดวง <laughs> แทนที่จะตอบว่ามีดวงเดียวหรือมีหลายดวง เพื่อที่จะได้ให้มันตรงกับ สภาวะธรรม ที่แท้จริงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สำหรับใครที่ยังฟังไม่เข้าใจ ทางลัดง่ายๆก็คลิกลิงก์ดาวน์โหลดหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต ที่เราชวนกันอ่าน ใต้คลิปนี้ก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอ่านผ่านมือถือได้ฟรีทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้วนะครับ